โอ้ยน่ากลัวไหม น่ากลัวหรือเปล่า แล้วบ้านหนูอยู่ไหนอ่ะ บ้านแม่เหรอเราจะมารับอยู่ที่ไหน น่ากลัวไหม
กลับบ้านไปไหนครับพี่ แล้วแม่อยู่จังหวัดไหนครับ
แม่
อยู่จังหวัดไหน โอ้ทางบ้านไผ่ กินข้าวหรือยังครับ
อะไร
เอา
ยังค่ะ
เอา
กินข้าวหรือยังลูกกินข้าวหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่กินข้าวเลย
อ๋อ
แล้วยุงกัดไหมเนี่ย ฮะ
ให้เงินไปซื้อข้าวอยู่ตรงนี้เซเว่นกี่ดอกไหม ไอเท่ไหม
โอ้ยสนใจอันนี้ไม่สนใจเงินเลย
พาพาน้องไปเซเว่นไหมล่ะ
อ่ะ เออไป ไปไปซื้อขนมไหม
อ่ะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไปปะ
ไหนมีรองเท้าไหมไปเดี๋ยวพา
ไอ้ใส่รองเท้าไปเลยไป <laughs>
อันนี้เราจะเอามา
ตามใจหนึ่งวันเอาเต็มที่เลย
แก๊ป
นี่นี่แก๊ป
ไอ้น้องไปเลย
เอาจะได้เลยหยิบเลย หยิบเลยหยิบเลยลูกหยิบเลยหยิบเลย
อย่างนี้เนี่ยเอา อย่างนี้
อ่ะหยิบไปเลยเอาเข้าไปในตะกร้าเลย อ่าเข้าในตะกร้าพี่ปายเลยไป
แก๊ป หนูชอบกิน
อะไรลูก
ชอบกินมาม่า
มาม่าเหรอลูกโอ้เอานมไหม
เออหนูชอบกินนมอะไร
หนูเอานมไหม อยากกินนมอะไร เอาไปไหม ไม่จ่ายนะ
ไหนหนูชอบมันแห้งมันแห้ง
บ้านแฮดอ๋อบ้านแฮด
อ่านี่แม่ชอบกินไวตามิลเหรอหยิบมาเลย
เอาหยิบเอาเลยลูกหยิบเอาเลยเอา
มาหยิบมาอีก
โอ้ พอหรือพอหรือเปล่าขวดเดียวพอหรือเปล่า
พอไหม
เอาน้ำเปล่าเนี่ย
เอาอีกไหมเอาอีกไหมอ่า
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
น้ำเปล่าให้น้องเลย
เอาอีกเร็วหยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
หยิบมาอีกเลยหยิบมาอีกเลย
เร็วเร็วพี่ปายซื้อให้หน่อยหยิบเอาเลย
เออหยิบมาหยิบมา
เออ เอาเลย
เอาอีกไหมทำไม
ยกได้หรือเปล่า
เอาตัวนั้นได้อยู่อ๋อตัวนี้เหรอ
โอ้โห เยอะมากเลยของดูสิ ไหวไหม
เออไหวไหม
โอ้โหไม่ไหว อ่าเอา
เอานี่
เอา
เดี๋ยวคุณแม่มา
นี่ครับครับ